อีกมุมหนึ่งของอำเภอปากช่อง และเส้นทางการสัมผัสธรรมชาติใกล้กรุง เราจะพาคุณไปพบมุมลับๆ ที่หลบซ่อนตัวอยู่หลังหุบเขา กับฟาร์มสเตย์วิวดอยที่ทำให้คุณสัมผัสได้ถึงความสุขจากสิ่งเล็กๆ ใกล้ตัว
พอเราสัมผัสบรรยากาศแบบเนี้ยเราก็นึกถึงใครสักคนอีกแล้วอะ
พบกับไลฟ์สไตล์ชีวิตติดฟาร์มและเพลิดเพลินกับสัตว์นานาชนิดกับกิจกรรมสุดแสนธรรมดาที่คุณอาจจะต้องหลงรัก และที่นี่คือ บ้านไร่เขาจันหอม เดินทางห่างจากกรุงเทพเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงอำเภอปากช่อง หลังภูเขาตรงหน้าจะมีฟาร์มสเตย์ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เราจะได้เปิดมิติใหม่ของการเที่ยวเขาใหญ่ กับบรรยากาศที่เย็นสบายแม้มีฝนตกบ้าง แต่ก็ไม่ทำให้เสน่ห์ที่เนี่ยลดลง
มากับฝนจริงๆนะทุกคนแบบฟ้าครึ้มมากฟ้าครึ้มมากดูดิ บอกเลยว่าทริปเนี้ยฉ่ำ
ที่นี่เป็นฟาร์มสเตย์ในรูปแบบเต็นท์ค่ะ แอบมีกลิ่นไอของความแคมปิ้งเบาๆ หรืออยากจะนำเต็นท์มากางเองก็ได้เช่นกันนะ เหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุดมาก เพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะ ถ้าคุณอยากเที่ยวเขาใหญ่ที่นอกจากฤดูหนาว ฤดูฝนก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ด้วยบรรยากาศที่เย็นสบาย มีฝนโปรยปลายบ้างบางเวลา บางทีการที่ฝนโปรยปลายก็อาจจะสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวได้ ในฤดูฝนข้อดีคือบรรยากาศสดชื่นค่ะ แล้วก็จะมีอากาศเย็นสบายทุกพื้นที่ ด้วยเขาใหญ่เป็นพื้นที่ที่มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ อาจจะต้องระวังเรื่องการเดินทางขึ้นเขานิดหน่อย ภูเขากับสายฝนก็แอบเป็นของคู่กันนะ เพราะจะทำให้เราได้เห็นความเขียวชอุ่มของธรรมชาติชัดมาก ว่ากันว่าอากาศที่นี่จะเย็นสบายตลอดทั้งปี บรรยากาศและสภาพแวดล้อมก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ถึงอย่างนั้นก็พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงเรียกร้องหาสิ่งเหล่านี้
ตกเย็นของที่นี่ช่วงประมาณ 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นสวยมากทุกคน เอ้ย เคยไหมทุกคนแบบพวกคุณเคยปะเวลาที่เราได้กลิ่นไออะไรบางอย่างแบบนานๆทีที่เราจะได้กลิ่นอ่ะ มันเป็นกลิ่นไอของความคิดถึงอ่ะพอเราสัมผัสบรรยากาศแบบเนี้ยเราก็นึกถึงใครสักคนอีกแล้วอ่ะ เขาเป็นพี่สาวเรานะแบบหมายถึงเขาเป็นแบบพี่สาวที่เราเคยสนิทกันมากแต่ว่าแบบตอนนี้เราไม่ได้คุยกันแล้วอะพอมันมีกลิ่นไอแบบเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นอะ ความรู้สึกนี้มันกลับมาอีกแล้วอะ เฮ้ยเราชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเลย เราเหมือนนกเขาตอนนี้ที่กำลังบินอยู่ รู้สึกแบบดีมากเลยคือเราไม่ได้ รู้สึกอยากใส่เสื้อแขนยาวมานานแล้วอะแต่วันนี้เป็นแบบนั้น ต้องมีทริปที่เรากลับเมืองเลยแล้วก็ไปสัมผัสอากาศเย็น จัดสุดหนาวในสยามแล้วก็เชียงใหม่ก็อยากไปเหมือนกันนะ <laughs> ไม่หวานมาก ครีม มีความครีมไม่หวานมากถั่วนิดนึงบลูเบอร์รี่นิดหน่อยบลูเบอร์รี่คือพอดีมากไม่หวานมากอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
เจอ moment แบบนี้ทีไรก็อดนึกถึงชาบูร้อนๆไม่ได้สักที ช่วงเย็นของวันนี้เขามีชาบูให้เรานั่งกินแบบฟินๆด้วยนะ วัตถุดิบส่วนใหญ่เขาจะนำมาจากฟาร์มทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นผักไข่ เรียกได้ว่าออร์แกนิกและปลอดสารพิษสุดๆ ถ้ามากับครอบครัวหรือเพื่อน กิจกรรมนั่งกินชาบูแบบวงล้อม ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสุด basic ที่อบอุ่นมากๆ คงเป็นเช้าที่สดชื่นไม่ได้เลย ถ้ากินปากไม่สดชื่น เช้านี้เราแปรงฟันด้วยยาสีฟัน Wonder Smile ว่ากันว่าถ้าอาบน้ำโลกจะใจดีกับเราขึ้น การแปรงฟันก็เช่นกัน นอกจากเขาจะมีส่วนผสมของสมุนไพรแล้วเขายังไม่ผสมแป้งแล้วก็น้ำตาลด้วยนะ การตื่นเช้ามาพร้อมกับความรู้สึกที่ว่าน้ำลายไม่บูดก็ทำให้สดใสขึ้นเยอะเลย แอบรุ้นเหมือนกันนะว่าวันนี้ฝนจะตกไหม ถึงแม้จะเป็นช่วงเช้าแต่ฟ้าก็แอบครึ้มเหมือนกัน
ด้วยความที่ว่าที่เนี่ยเป็นฟาร์มสเตย์อะทุกคนที่นี่เขาก็จะมีสัตว์ด้วย ซึ่งเขาจะมีน้องหมูน้องไก่ feel เหมือนมาฟาร์มจริงๆอะดูดิแล้วก็มีน้องกระต่ายด้วย ส่วนไก่ตัวนั้นคือสวยมากเลยอะเป็นไก่ที่ขนเหมือนโมจิมากๆแบบเราไม่เคยเห็นไก่ขนสวยขนาดนี้ น้องหมูตัวเล็ก พวกแกจะเป็นอาหารของข้า ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่เหมือนน้องดมอะทำไมวันนี้พี่ตัวหอมใช่ไหมวันนี้พี่ตัวหอมใช่ไหม <laughs> เขาบอกว่าหมูกินแล้วนอนจริงปะ <laughs> ไอ้แงเป็นไง โอ้ยนี่ไงคุณหมูบอกว่า ก็เป็นเรื่องปกตินะคะเป็นเรื่องปกตินะเฮ้ยน่ารักนะแต่มีกลิ่นอะ <laughs> โกโก้จริงๆจะบอกว่าตอนเด็กๆคือเรากลัวไก่มากเลยเพราะว่าแบบเราเคยโดนไก่จิกตอนเด็กๆแต่โชคดีนะที่พวกแกอยู่ในรั้ว แกน่าจะเป็นไก่ไข่นะคะอุ้ยเป็นไก่ไข่จริงๆด้วย เมื่อคืนนี้เราต้องได้กินไข่พวกแกแน่ๆเลยอะแต่แกก็น่ารักดีเหมือนกันนะนี่ กุ๊กกุ๊ก อุ้ย กุ๊กกุ๊ก กุ๊กเป็นเสียงเรียกของกุ๊กจุ๊บหน่อยจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บเรารู้สึกว่าแพะเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณคล้ายๆสุนัขเลยอะรู้สึกเหมือนอยู่กับโมจิแบบว่าแล้วนางจะมีความแบบอ่อนๆหน่อยอย่างเงี้ย รู้สึกเหมือนเลี้ยงสุนัขไว้เลยอะแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าแบบว่าเขาจะแบบรักเราเหมือนน้องหมาหรือเปล่า กลัวกลัวกลัว แกเขาไปเป็นนิดอยู่นะ
ถ้าพูดถึงการปลูกผักก็อาจจะดูยุ่งยากและน่าลำบากสำหรับยุคสมัยนี้ เพิ่งได้เห็นว่าการปลูกผักก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ ดูเหมือนเป็นการสร้างพื้นที่สีเขียวในแอเรียเล็กๆ เราจะได้เฝ้ามองบางอย่างที่ค่อยๆเติบโตขึ้นทีละนิด นอกจากจะทำให้เรามั่นใจว่าผักเหล่านี้สะอาดแล้ว ที่สำคัญคือการปลูกผักยังช่วยดูดซึมแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลดภาวะโลกร้อนในอีกทางหนึ่งด้วย
ทำไมเรียกมะเขือตอแหลอะคะ อ๋อ นี่คือมะเขือตอแหลทุกคน ใช่แปลว่ามะเขือโกหก พูดให้ดูน่ารักขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีดอกของเขา นี่ไงเวลาเราจะเก็บผัก เนี่ยเราเคยมีความฝันนะ ตอนเด็กๆคือเราอ่ะจะชอบดูหนังฝรั่งใช่ แล้วแบบมันจะมีแบบฝรั่งเขาก็จะแบบว่าใส่ชุดสีขาว แล้วก็แบบว่าตื่นเช้ามาแล้วก็เด็ดใส่ตะกร้า แล้วก็ไปทำอาหารเช้า ซึ่งเราอยากมีชีวิตอย่างนั้นมากเลย มันคือชีวิตในฝันอย่างหนึ่งเลยนะ ตอนนี้เป็นป้าเกาหลี แล้วก็จะเด็ดพริกเก็บพริกเข้ามาอย่างนี้ นี่พอเราได้ผักพวกนี้ละ แล้วเราก็จะเอาไปทำกับข้าวที่ครัวกัน อี <laughs> เป็นพริกเขียวทุกคนแบบต้องสังเกตดูดีๆ ไม่ได้เด็ดนะ น้องหลุดเอง อร่อย ชอบ
ถึงเวลาสนุกแล้วล่ะสิ อีกหนึ่งกิจกรรมแสนสนุกสุดท้าทายกับการขับรถ ATV กิจกรรมออฟโรดสุดคลายเครียดเหมือนได้เปิดประสบการณ์อีกแล้ว เพราะนี้เป็นการขับครั้งแรกเลย ถ้ามองข้ามคำว่าผู้หญิงและตัวเล็กขนาดเนี้ยไป เราว่าใครก็ขับได้นะ กิจกรรมแนวเนี้ยมีประโยชน์หลากหลาย ที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งให้ทั้งความสนุกสนานและความตื่นเต้น จากการได้ท้าทายตัวเองผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ ที่ต้องออกแรงและได้เหงื่อ รวมไปถึงการได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้กิจกรรมออฟโรดเป็นตัวเลือกสำหรับการผ่อนคลายได้เป็นอย่างดี เดินทางออกจากที่พักเพียง 15 นาทีที่นี่เขามีunseen ด้วยนะ อีกหนึ่งเรื่องมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เราได้เห็นกับตา ช่วงเวลา5เกือบ6โมงเย็นจะมีค้างคาวนับล้านเรียงตัวบินออกมาจากถ้ำเหมือนกับว่าจะไปที่ไหนสักที่ ค้างคาวเหล่านั้นต่างบินตามกันไป เหมือนกับว่าเป็นขบวนรถไฟ ที่มีผู้นำและก็มีผู้ตามต่อกันไปเป็นทอดๆ พฤติกรรมเหล่านั้นต่างสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเราแล้วก็นักท่องเที่ยว นอกจากจะเป็นจุดที่เราได้เห็นวัฏจักรของค้างคาวแล้ว จุดเนี้ยยังเป็นจุดที่พระอาทิตย์ตกสวยมากๆ เหมือนกับว่าเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งสำหรับการถ่ายภาพเช่นกัน พอเดินทางมาถึงตรงนี้ก็แอบคิดเหมือนกันนะ ในบางทีถ้าเราตัดวัตถุทางสังคมออกไป มนุษย์นั้นอาจจะต้องการแค่ ที่อยู่อาศัย ความปลอดภัย น้ำ อาหาร และความสัมพันธ์ที่ดี เป็นคำพูดที่ดูสั้นและเหมือนจะเข้าใจง่าย แต่มนุษย์นั้นก็อาจจะเข้าใจยากกว่าที่คิด ขอบคุณที่เดินทางมากับเรา ไว้ครั้งหน้าจะเป็นยังไง แล้วเราไปเที่ยวด้วยกันอีกนะ
Oh, this is everything with you right next to me. So alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go. This is everything with you right next to me. So alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go.